เรื่องราวคราวที่แล้วจากในเกม Epic Battle Fantasy ภาคที่สาม The Ancient Dragon Arcron was defeated by the Three Young Adventurers ปีศาจในยุคโบราณอาร์ครอนนั้นได้ถูกจัดการโดยสามหนุ่มวัยผจญภัย และสัตว์เลี้ยงของเขา แมทเดอะวอริเออร์ นาตาลีเดอะแมจิเชียน และรัตเดอะกันแมน ก็ได้ช่วยโลกเอาไว้ และกลายเป็นในตำนาน หลังจากนั้นเหล่าฮีโร่ของเรานั้นก็หนีออกจากเมืองเพื่อใส่อยู่เพราะว่าเขาสามารถหนีไปได้นะ พวกเขาช่วยโลกจากหายนะ บางทีอาจจะเป็นการถกเถียงนิดหน่อยว่าเขามีสิทธิ์ที่แบบว่าได้ทุกอย่างนะ พฤติกรรมแบบนี้ทำให้พวกเขาเป็นศัตรูเยอะมากเลยก็แม่งดูแต่ละคนดีเหี้ยขโมยของกันทั้งนั้นเลยชิบหาย โอเค รวดเร็วจนถึงวันนี้ Scarlet Gem was stolen from the village โอเคอัญมณีนั้นก็ได้ถูกขโมยไปจากหมู่บ้านของกรีนวูด ตามตำนานเล่าขานวันว่าจะมีสิ่งเรื่องร้ายเกิดขึ้น ถ้าเกิดแต่ว่าอัญมณีนั้นถูกไปในมือของคนชั่ว แอนนา นักธนูวัยเยาว์และเป็น และเป็นหัวหน้าของกรีนวูดนี่ก็โกรธมากกับข่าวนี้ แอนนาเตรียมตัวพร้อมที่จะตามล่าใครก็ตามที่อยู่ใกล้ๆ คนที่น่าสงสัยว่าน่าจะเอาอัญมณีของเธอไป และจากนั้นการผจญภัยก็ได้เริ่มขึ้น พล็อตง่ายๆ พล็อตแบบง่ายมากๆ โอเคก็สวัสดีทุกคนนะครับผมทีนี้ก็สับเข้าสู่ Epic Final Fantasy ในภาคที่สี่นั่นเองนะ กลับมาอีกแล้วกับความ Over Scale ของเกมนี้นะ มา ไหน you can change the control โอเค อันนี้เราอะไรเรียบร้อยแล้วนะ อ่า เอ่อ ภาพกราฟิก Ultra อะไรให้หมดเลย Animation เปิดให้หมด Music เดี๋ยวลดสักสามสิบเก้าหน่อยแล้วกัน แม่งหูแตกเมื่อกี้ ระดับ Epic นะ อ่า โชว์ฟิตทิปอะไรก็ช่างคีย์บอร์ดนะ โอเค ความ full screen อะไรประมาณนี้ อ่า โอเค มา ซึ่งภาคนี้ก็ดีหน่อย เพราะตรงที่ว่าเราสามารถปรับระดับความยากเป็นอะไรก็ได้นะ เออ ตรงที่ option เลย เออ บางไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ไอ้เกมแบบนี้นะ ที่แบบปรับเปลี่ยน option ได้ตามใจชอบแบบ มีใครบางคนในที่สุดเขาขโมยอัญมณีของกรีนวูดไปแล้วเนี่ย ว่าแล้วเชียวว่าการเก็บไว้ที่นี้เป็นไอเดียที่แย่มากเลยเนี่ย เราต้องพากลับมันมาให้ได้นะ ต่อไปนั้นที่ของฉันเองค่ะ โอเค เอาเลยทีนี้เราก็หา เอ็น พี ซี เผื่อเขามี quest นะอ่ะ ปั๊บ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 นี่ไงได้รับ quest แล้วหนึ่งอันแถวนี้เอาจริงนะเริ่มมานี่ก็ puzzle ก็เยอะเหมือนกันนะทำเล่นไปแต่ว่าของมันไม่มีนะอืมดูเหมือนว่าจะมีของอยู่ข้างหลังด้วยไหนดูซิว่าฉันสามารถลอดเข้าไปได้หรือเปล่าโอเคปั๊บขโมยของแป๊บ <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่าโอเคอ่าได้นี่มานะโอเคเดี๋ยวก่อนแนะนำก่อนเลยนะระบบใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามานะนี่ระบบไอ้นี่นะเออเรียกว่าเป็นตราเข็มขัดแล้วกันนะเออมันจะแบบว่าเขาเรียกไงอะ <laughs> เป็นแบบ skill แบบสุ่มๆนะเออมันจะเป็น skill แบบไหนนะหรือเออเพิ่มความสามารถอะไรเพิ่มเติมนะอ่าโอเคอันนี้ก็ Brave the Player นะโอเคไป Let's go เก็บหีบซูชิเพิ่มพลังโจมตีและเพิ่ม เอ็ม พี โอเคซึ่งภาคนี้เอาตรงๆนะภาคนี้ที่เล่นมาคือมันสามารถเพิ่ม stat ได้แบบถาวรเลยนะหมายถึงแบบสามารถซื้อแบบของกิน stat ได้อย่างไม่จำกัดนะเออเดี๋ยวค่อยดูแล้วกันอ่ะเพิ่มไปร้านค้ามีอะไรไหมครับผมโอเคมีดอกไม้ซื้อเลยเอ๊ะเหมือนว่าจะเห็นอะไรอยู่ในนั่นนะอ๋อใช่ภาคนี้มันจะมีของกระวิ่งกระวิ่งด้วยนะเออเนี่ยเออภาคนี้จุดซ่อนนี่เยอะอยู่นะทำไปเล่นไปเห็นพวกหินที่อยู่ตรงนั้นหรือเปล่าสามารถดันไปได้นะโอเคดันดันปาร์ตเขาให้ได้ชีสกับไอ้นี่นะโอเคไปเพิ่มสเต็กต่อปึ๊บจะต้องหาคอนให้ได้หินนี่มันหยาบเกินไปนะหาปรับปรับโอเคเล่นมามากพอแล้วมามามาปึ๊บโอเคอ่าได้เข็มกลัดเพิ่มแล้วก็คืออ่าโอเคเพิ่ม Max เอ็น พี เดี๋ยวนะเห็นของวิ่งก็วิ่งอยู่แถวนี้นะเอ๊ะไหนวะเมื่อกี้ฉันเห็นอยู่นะของก็วิ่งก็วิ่งเมื่อกี้น่ะอะอ๋อไม่ใช่เอ๊ะหรือคิดไปเองวะเออน่าจะคิดไปเองอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่ได้คิดไปเองเฮ้ยแหมเกือบไปแล้วก็จะมีแต่ว่า item อยู่รอบแถวนี้นะทุกคนเช็คดูดีกว่านะโอเคอ่าเรียบร้อยอ่าโอเค thank you ไหนดูสิมีไม้ตรงไหนอีกไหมเช็ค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 ให้หมดของแม่งซ่อนในภาคนี้เยอะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่มีโอเคแล้วไปรอดโอเคก็ what the fuck เหี้ยอะไรเนี่ยกางเกงในเอามาทำเหี้ยอะไรเออเป็น quest แหละเออเดี๋ยวมันมีคนรับ quest ในนี่นะเออ <laughs> spoil ไปแป๊บนึงโอ้ร้านอาหารเก่านี่ดูว่าจะลูกค้าเยอะเหมือนกันนะเนี่ยโอเคขอเลยแล้วกันนะอืมโอเค quest อ่า quest อ้าวพอดีเลยอ่า ปึ๊บ โอเค ได้แคสโลลาดีรีเทิร์นสวย ใส่เลย ปึ๊บ เริ่มมาก็ได้สามเซตแล้วล่ะ เอาละสำรวจอะไรหมดแล้ว ไป เรามาเริ่มการผจญภัยกันเลยดีกว่า ฉันมั่นใจว่าโจน่าจะไปทางนี้นะ ไปที่ป่าแอชวูดน่ะ แต่ฉันคิดว่าฉันเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ดีกว่า เอาจริงๆฉันมาเถอะนะ ฉันพร้อมอยู่เสมอแล้ว โจแอนนา ฉันมีเรื่องสำคัญที่จะทำนะ แต่มันอันตรายมากเลยนะ แน่ใจเหรอว่าเธอมีทุกอย่างที่พร้อมแล้วอ่ะ ฉันจะกลับมาที่หมู่บ้านทีหลังแล้วกันถ้าเกิดฉันต้องการอาหารเพิ่มนะ อีกอย่างหนึ่งฉันดูแลตัวเองได้อยู่แล้วนะไม่ต้องห่วงหรอก แต่ต้องการ warm up แล้วก็นะ ควรจะสู้กับไอ้พวกไอดอลพวกนั้นนะ ค่อนข้างอ่อนแอมาก โอเค <coughs> ถ้าเกิดพยายามสู้กับศัตรูก็นะ แต่สามารถวิ่งหนีได้ไม่มี penalty โอเค พยายามจะไม่ให้กดดันนะ เอาละมา เริ่มต่อสู้แรกกันเลยดีกว่า อ้าวไง นี่ โอเค มาดูแอนนาเรามี skill อะไรบ้างเอ่ย skill Piercing Shot นะ Accuracy สูงมาก Element and Effect Depend on Current Weapon นะ เป็น เป็น Type Weapon นะ เออ จะตามขึ้นอยู่กับตามธาตุอาวุธของเรา ส่วนอันนี้ก็เวทลมปกติเฉยๆ skill ไกอาซีดนะ ใช้เนี่ยเวทดิน โอเค ตัวสแกนยังไม่มี เพราะงั้นนี่คือ อ่ะ จิ้ง ลองหลบดูสิ เออ โอเค แปะเขาให้ ความ skill อย่างเช่นการโจมตีปกติหรือว่า Piercing Shot นั้นจะมี Element Proper ใช้ด้วย และ Special Effect ต่างๆ ขึ้นอยู่กับอาวุธปัจจุบันของ User โอเค ก็ตามอย่างที่เห็น แปะ ธนูแอนนาเป็นไอ้นี่นะ เป็นประเภทพิษนะ เออ นี่ อาจจะทำให้ศัตรูติดพิษนะ แล้วก็บูตพลังของพิษด้วย สามารถอาจจะใช้เวทวายนะ ด้วย skill ปัจจุบัน โอเค อืม ตึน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 อืม พวกนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเปลี่ยนมาสัตว์เลี้ยงน่ะ โอเค ปั๊บเขาให้ นี่ เอฟเฟกต์ skill ทำงานนะ ประเภทพิษได้ดีเสมอกับพวกอสูรส่วนใหญ่โดยเฉพาะตัวใหญ่นะ จึ๊บเขาให้ นี่ขนาดเวลหนึ่งเนี่ยมันยังออกยังออกไวอยู่นะ ถือว่าดวงดี อ่ะยิงไปเลยเอ้ย เอือ แอะ ตีเนี่ย โอเค มาเวลม ฮู้ ตึนตึน อ่าฮะฉันเจอแกแล้วแกต้องชดใช้กับคดีของแกนะไอ้คนคัดไอ้คนร้าย โอ้ชิบหายแล้วฉันจะดบของพวกนี้ไม่ได้เลยสิจะต้องวิ่งหนีแล้วก็โดนซะหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอเคแม่งไม่สวยเท่าไหร่เลย สลบไปแล้วไอ้เหี้ยพระเอกกูแม่งเอ้ย พิพากษาลงทันแล้วเอาเลยทีนี้ก็เอายมณีกลับมาซะ เออเช็คกระเป๋าก่อนนะอาจจะอยู่ในนั้นก็ได้แต่ว่าของที่เหลือเป็นของฉันนะเพราะนี่คืออย่าเอาที่เหลือมาเดี๋ยวเดี๋ยวของมึงเหรอ ที่ข่าวมึงก็ปล้นมาเขาไปอีกทีเหมือนจะไม่อยู่แฮะเพื่อนของเธอน่าจะเอาไปแน่ๆเลยนั้นคิดว่าเธอก็ต้องเป็นตัวประกันของฉันไว้ซะก่อนแล้วนะ พวกเขาขโมยแค่แบบขยะเฉยๆฉันสาบานได้นะไม่มีอะไรที่แบบว่าน่าสนใจหรอกนะพวกเราบริสุทธิ์ <laughs> ก็จนกว่านายจะเข้าใจแล้วนะนั้นโอเคนั้นไปหาดูรอบๆดีกว่า โอเคก็ได้แมทเข้าตีมาแบบงงๆนะเออ อืม เฮเว่นเกตบูทพาวเวอร์โฮลี่สกิลอาจจะคาร์ดโฮลี่ซอสด้วยเคาน์เตอร์แอทแทกวินอร์มอลแอทแทกอ่า โมโจสลัดไม่มีอะไรชุดไม่มีอะไรผิดปกติโอเคเก็บหีบสมบัติ น้องหมา อึ๊บมานี่ อ๋อน่ารักจังเลยแต่ว่าพวกมันก็ขัดขวางทางด้วยเพราะงั้น นะน้องโอเคสแกนไป ภาคนี้ตัวสแกนบอทกลับมาแล้วนะเพิ่มเติมคือสามารถสแกนได้หลายตัว สแกนบอทจะรวบรวม Data ของข้อมูลศัตรูตัวใหม่นะสามารถดูได้ตามที่นี่มันเขียนนะอ่านี่แมทเราแน่นอนเทมอกับ buff โจมตีตัวเองนะแล้วก็ให้ break status ด้วยแล้วก็ skill ใหม่ skill น้ำนะเพราะว่าภาคที่แล้วแม่งไม่มี skill น้ำติดตัวนะเออมีแต่ของพวกประเภทอาวุธกับเกราะ โอเคทำให้เป้าหมายติดเปียกนะโอเคสถานะในภาคนี้จะเพิ่มมาเล็กน้อยนะไป อืม จะนึกว่าแอลกอฮอล์นี่จะไม่ดีสำหรับหมานะแต่แต่คิดว่าฉันคงไม่รู้อะไรเลยดีกว่า โอเคแม่งติด burn แม่งไอ้นี่นะโอเคอันนี้ติดพิษกับลมได้อยู่แต่ลมจะแรงกว่าอ่ะ อืม โอเคเดี๋ยว buff ให้ตัวเองเลยแล้วกัน เฮ้ย ปึ๊บ นี่นะ critical damage นะเพิ่มขึ้นนะที่เพิ่มเข้ามา รับ damage นี่จะได้ fill limit bar นะที่เห็นอยู่สีแดงอันนี้ดูอยู่แล้ว โอเค เอาละใช้ไม่ตายแล้วกัน ติดพิษกันหมดไหมแพ้พิษกันหมดไป อุ้ย เอ้ย รู้แต่ว่านักบุญแม่นี่ต้องช่วยพวกเราในการต่อสู้ฉันน่ะรีไซเคิลตลอดเลยนะคิดว่าสมควรได้รับมันนะ <laughs> โอเค อ่ะ เอาละ ไปเลยอือ ตึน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 เอาแหละเราเรียน skill renew ได้นะ basic heal อ่าเรียนรู้ไปโอเค อย่างน้อยเราก็ได้ heal มาถ้าสาย heal มาหนึ่งอันแล้ว โอเคของ stat เดี๋ยวไปเพิ่มทีหลังแล้วกัน โอเค เอาละมา heal ปริง โอเค heal เล็กน้อย แล้วก็อ่ะ ปั๊บอ่า ชุดแมสนี่เปลี่ยนไปเล็กน้อยนะเออ เสื้อนายเป็นสีฟ้า โอเค เอาละ ไป เอ้ย จะคิดว่ามันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าจะกินแล้วเราใส่นี้มากกว่าค้างคาวนะแต่ฉันไม่ควรจะบ่นนะอย่างน้อยพวกมันก็อร่อยดีนะถุยไอ้เหี้ย แปะ เอื้อ ส่งโจมตีที่หน้าออกอ่ะเออ <laughs> น้องใจเย็นนะ โอเค เอาแหละ stat ใหม่นะ ส่งโจมตีเข้าแต่ไปนี่จะโดน critical นะอยู่ได้ถึงแค่หนึ่ง turn เท่านั้นแปะ wave สองมา เอื้อ เปลี่ยนเป็น slime ชิบหายไม่ตลกเลยเนี่ยฆ่าฉันเถิดลูกเปลี่ยนฉันกลับไปเลย เอื้อ แอะ ตาย ไอเวเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะเรามีกาแฟอยู่ เออ โอเค เอาละทีนี้ก็เอออันนี้หมาตัวนี้ทำอะไรได้นะ Random Healing Item to Party เออไม่เอาดีกว่า Random เกิน เอาอะไรดีวะ อืม เอานี่แล้วกันอ่ะเชอรี่ กินเข้าไป โอเค แอะ ปึ๊บปึ๊บเอื้อ แอะ เอื้อ โอเคสแกน โอเคได้ข้อมูลใหม่แล้วไป สับโยนเลยแล้วกันสลามแพ้อะไรเอ่ย แพ้พิษกับโอเคความมืด ไป หายเกลี้ยง นักดาบแล้วจะมีแต่ ultimate แบบ multi slash อยู่แล้วนะฉันเองแหละนะ แต่ว่าฉันไม่ใช่ original ที่นี่ซะหน่อย <laughs> กูไม่ใช่ original กูไปยืมคนมาอีกทีอ่ะ ขัดขวางนะ แมลงนี่มันจะตามโดยแมลงอีกตัวนะเพราะนี่คือรีบจัดการให้เร็วก่อนที่ที่เหลือจะโผล่มาแล้วกัน โอเคสแกน โอ เคน้องกอดตุ๊กตาแล้วน่ารักกันดูดี โอเคแพ้พิษ holy โอเค holy เราสวยเลย เอ้ย อ้าวลด accuracy โอ้โหลดสองอันเลย เจ็ดเค แพ้ลมไหมแพ้ลมกับพิษ หกสิบเปอร์เซ็นต์ พอพอกัน อ่ะ แอะ ตี เอื้อ แอะ โอเค ภาคนี้พิษ สถานะพวกพิษเผามันจะออกทีหลังไง โอเค ถ้าภาคที่แล้วนี่มันจะออกก่อนนะเออ โอเค เอาแหละ เราได้ของใหม่มาแล้ว อืม น้องไฟจะเยอะหน่อย เพราะงั้นก็คือ เดี๋ยว ตีดีกว่า กันกันไฟให้ แล้วก็เอานาฬิกามาใส่ให้แมทแทน สวย ไป มา อุ้ย เปาะ อือ สบาย easy อือ โอเค มันจะตายแล้ว ฮิวฮิวฮิว โอเค ฮิวเล็กน้อย แปะเข้าให้ ไอ้ข้างคาวนี่อีเวศูนย์นะ แต่อย่างน้อยมันไม่มี เอ พี เยอะเท่าไหร่ เออ โอเค เอา ไป ตึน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  จะว่าไปนะ นายเองก็เก่งเหมือนกันเนี่ยที่รอดจากธนูของฉันได้เนี่ย ประทับใจจริงๆเลยเนี่ย คนส่วนใหญ่จะตายนะ นอกจากนายไม่มีสม <laughs> นอกจากนายจะไม่มีสมองด้วยเป็นไปไม่ได้หรอก ก็คือเขาเรียกไงอะ คือในภาพมันโดนมันโดนยิงที่หัวไง แต่แม่งรอด <laughs> แค่นี้จิ๊บจ้อยเองนะ ฉันเป็นนักรบนะ ฉันสามารถรอดอะไรทุกอย่างได้อยู่แล้วนะ ปล่อยฉันเป็นอิสระเถอะฉันช่วยเธอหาได้นะ ฉันยังไม่เชื่อนายอยู่ดีนะ นายกับเพื่อนของนายนี่อาจจะแต่ว่าเป็นตัวสร้างปัญหาก็ได้ อย่างนั้นเหรอเนี่ย เอ่อ ทุกอย่างโกหกหมดเลยนะ เราไม่เคยขโมยอะไรจนถึงวันนี้นะ เฮ้ย เป็นโจรแล้วเป็นขี้โกหกด้วย เราต้องการ skill น้ำนะ ฉันมีอยู่พอดีเลย เออ ไม่ไม่รู้ไปเรียนรู้มาจากไหนนะเออ โอเค สแกน โอเค ไป อืม สถานะเปียกนะ น้ำแข็งกับไฟนั้นจะถูกโดนแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ damage ไฟจะลดลง โอเค เอือ เดี๋ยวนะ ไอ้นี่ก่อน อิว โอเค แล้วก็น้ำไปอีกรอบ อือ เอ พี Point นั้นสามารถใช้เรียนรู้ skill ใหม่ได้ อาร์ นี้อยู่แล้ว เอือ โอเค สถานะ Berserk เพิ่มพลังโจมตีนะ สามารถเอาออกด้วยการใช้โจมตีน้ำหรือน้ำแข็ง โอเค มา อุ้ย อืม โอ้ ตีแน่ โอ้ อืม เหี้ยแรงเนี่ย สถานะแม่งสแต็กแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยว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  แปะเข้าให้ โอ้ โอ้ เออ เดี๋ยวนะ ไหนลองเชิญมาดิ ขอไอเทมดีๆอ่ะ โอเค สวยอยู่ เอือ อือ อืม โอ้ อี โอเค Move to cursor over แต่จะเลย more about them โอเค ไหนดูสิ ก็ยังคงแพ้น้ำกับแพ้ลมด้วยเหรอ โอเค แพ้ดินด้วย อืม แต่ตอนนี้มานากูไม่มีพอแล้ว เดี๋ยวนะ เอ่อ บัฟก่อนเลยแล้วกัน เอื้อ เออ โอ้ย เลิกสแต็กเผากูสักที อ่ะ โอเค คาถาน้ำ อือ อือ เอาอย่างเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อน เอาไป อือ เอาเชียร์พลาดอีก แพ้ลมด้วยใช่ไหม เอาไป อือ ปึ๊บ อือ แรช แล้วเพื่อนโจรของนายวิ่งไปไหนแล้วล่ะ ฉันไม่รู้สิ พวกเขาทิ้งฉันเพราะว่าฉันถือของมากเกินไปนะ นาตาลีคงวิ่งไม่ได้หรอกนะ เธออาจจะอยู่ใกล้ๆเนี่ย ร้านนี่ซ่อนตัวดีชิบหายเลย เราคงเจอ เราคงไม่เจอเขาหรอกถ้าเกิดเขาไม่ต้องการเราน่ะ งั้นเหรอ งั้นเราไปทางนี้แล้วกันนะ มันมีเรื่องสำคัญมากที่ฉันอยากพูดน่ะ โอเค ป่าแห่งนี้ดูเหมือนจะมีชีวิตชีวาอย่างที่ฉันชอบอีกนะเนี่ย เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอกนะ เถาวัลย์พวกนี้ไม่เป็นพิษเป็นภัยหรอก แต่ที่นายไม่แตะนะ อะตึ๊บเขาให้ โอเค ยังมีเอฟเฟกต์โดนอยู่ อ่า ทำงาน stun เลย ที่ stun นะ การโจมตีธาตุดินจะ damage แรงขึ้น อ๋อจริงดิ โอ้อันนี้กูไม่ได้สังเกตเลยเนี่ย ปึ๊บ จำได้ตอนเล่นไม่ได้ไม่ค่อยได้อ่านพวกสถานะไอ้นี่เท่าไหร่ โอเค จะจำไว้ อ่า ได้ skill ใหม่ Bamboo Trap โอเค ไหนดูซิเราเรียนรู้ skill อะไรได้เพิ่มเติมไหม skill Y นะ เป็นการโจมตีพิษพื้นฐาน อ่า learn แล้วก็แน่นอนก็ต้องมีด้วย learn Quick Slash อ่า จัดไป ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ซูชิ โอเค ไม้ของนู่นนี่นั่น โอ้ ถ้ำลาวาแหละ ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะเนี่ย ดูแบบว่าเราจะได้สมบัติอะไรไม่เยอะเท่าไหร่นะ เพราะว่ามีลาวาขัดขวางทางอยู่อะ โอเค อ่ะ โอเค แมงกะพรุนลาวาเหรอเนี่ย ไม่เหมือนกับศัตรูไฟส่วนใหญ่นะ ประเภทน้ำไม่ได้ผลหรอก ค่อนข้างน่ารำคาญมากเลยอะ โอเค อันนี้เขาใบ้มาแล้วนะ คาถาน้ำใช้ไม่ค่อยได้ผลนะ เพราะว่า เออ มันไฟประสาผสมน้ำ โอเค ไหนแพ้อะไร แพ้สายฟ้ากับพิษ แล้วก็น้ำแข็งนะ โอเค ตามนั้น มา พิษใช่ไหม ไป อันไปแม่งเลย เออ เรียบร้อย ใช้ได้ใช้ไป ไม่ต้องกากอันติเตกไว้โอเค เรียบร้อย ตึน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 โอเค เรามาเปิดทางนี้ออก โอเค เรียบร้อย โอเค ไอ้พวกนี้นี่ดูเหมือนว่าจะดีกว่านี้ถ้าเกิดพวกมันแบบไม่ใช่แค่เท้าสูงน่ะ อะไรก็ช่างเถอะ มา เอ้ย ไม่ได้ดิ เดี๋ยวนะสแกนนาสแกนดีกว่า โอเค Data ใหม่ Obsidian Idol นะ แพ้น้ำ น้ำแข็ง โอลี่ แล้วก็ลมนะ โอเค มา แพ้น้ำเยอะกว่า อื้อ สลายเลย เอื้อ เอ้ย เผา ไฟไหม้ หลบได้อีก แพ้พิษไหม พิษไม่แพ้เท่าไหร่ โอเค แพ้ลมเล็กน้อยนะ เพราะงั้นนี่แพ้ดินไหม ไม่แพ้เท่าไหร่ต้านทาน อ่ะ อือ โอเค เดี๋ยวบัฟโจมตีให้ตัวเองเลย เอื้อ เอื้อ ไม่หลบได้อะ อ่ะ ลม เอื้อ สี่ คาถาน้ำ เออ ไอ้เชี่ยหลบได้ เอื้อ โดนลดแอคคิวรี่อีก โอ้ย นอชีวิต สี่ แปลเขาให้ สตัน โอเค สวย แพ้ดินอยู่นั้นเอาไปเลย คาถาดิน เออ โอเค มีของอัปเกรดด้วยลองอัปเกรดอุปกรณ์หน่อยนะ โอเค เรามีธนูอะไรเนี่ย ซีฟูนทาร์เก็ต ดูด เอ็ม พี จากศัตรูด้วย skill นะ เพิ่มพลังของธาตุลม โอเค อาจจะไล่เวทลมด้วย เรามีอะไร Heaven Gate แล้วก็มีอันนี้ debuff evade เป้าหมาย เพิ่มพลังของลม เคาน์เตอร์ด้วยใช้ Swim Slash โอเค เราอัพ skill นี้หน่อยดีกว่านะ เออ นี่ อัพอาวุธนี้ดีกว่า ความแรงที่จะได้เพิ่ม แล้วก็ Heaven Gate เอาไป ที่เหลือก็มีอะไรไหม ก็ไม่ค่อยน่ามีเท่าไหร่ อ่า อัพไป ปึ๊บ โอเค buff ตัวเอง เออ อ่า เอื้อ อ้วก โอเค โดนไหม สตาร์ทโดน เอาแหละ สวยไป อือ สองร้อย อือ โอเค เอาไป เวดิน อือ สี่ร้อยห้าสิบ ติดคีหน่อๆโอเค เจอธนูใหม่ Accuracy สูงมาก เคาน์เตอร์โดย Freezing Shot โอเค skill ใหม่ อาจจะไม่เป้าหมายติดเครื่องหมายตกใจ อ่า เรียนรู้เลย เพิ่มพลังของธาตุดินเพิ่มไป โอเค คาถาดิน อือ แล้วก็ เอ่อ อันนี้ สี่สิบ ความแรงนะ อันนี้ก็ สี่สิบ เหมือนกัน แพ้อะไรมากกว่า แพ้พอกัน โอเค นั้นเอาดินไป เออ การโจมตีดินนี่แข็งแกร่งแต่ศัตรูที่แบบ เอ่อ ใกล้ดิน คิดว่านะ ไอ้เหี้ยแม่ง ตรงไปเหี้ย ศัตรูใกล้ดิน เออ ขอบคุณมาก โอเค skill ใหม่ Debuff all for evade นะ โอเค เราเรียนรู้ได้เปล่านะ เรียนไม่ได้ แต่ไม่พอ ได้บวกใหม่ อ่าเรียกโลในระหว่างเธอนะ แต่ต้านไฟกับต้านน้ำลดไปเยอะเลยว่ะ โอ้โห เหี้ย ไม่ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ อ่านั่นไงนาตาลีน่ะเราจะพาเธอของพวกเราด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเธอก็ตายอยู่ตรงนี้หรอกนะอีกอย่างหนึ่งเธอไล่คาถากับอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ ว้าวน่ารักจังเลยเนี่ยเธอน่ะเธอคงจะมีประโยชน์นะถ้าเกิดเธอไปจอมเวทน่ะ แหมเธอจะมีชีวิตเหรอเนี่ยฉันกับนอเลี้ยงเห็นเธอตายอ่ะน่ากลัวมากเลยอ่ะ <laughs> ไอ้ monster พวกนี้ก็งงไงอะไรวะไอ้สองคนนี้แม่งจูจีอะไรกันวะเนี่ยแอนนาแต่ว่าไว้ชีวิตฉันไว้นะเพราะว่าฉันเป็นคนเทพยังไงล่ะอีกอย่างหนึ่งเราจะช่วยเธอตามหาอัญมณีนะไม่งั้นเธอจะไม่มาลงโทษพวกเราเด็ดขาดเลยนะหน้านางแบบอะไรวะไอ้พวกนี้ฉันจะมุ่งหน้าไปก่อนแล้วกันนะ มาร่วมกับฉันได้ทุกเมื่อถ้าเกิดแบบว่าเสร็จเรื่องดราม่าอะไรพวกนั้นแล้วอ่ะ <laughs>